ความโดดเดี่ยวที่ผู้ตื่นรู้ทุกคนต้องเจอ หลายๆคนเนี่ยมาปรับทุกข์ใช้คำนี้แล้วกันเวลาที่ coaching กับอัลฟารวมทั้งเห็นในโพสต์หลายๆคนที่บอกว่าทุกคนที่อยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้มักจะรู้สึกโดดเดี่ยว ยิ่งตื่นรู้ยิ่งโดดเดี่ยว เอาจริงอัลฟาไม่ได้เห็นด้วยนะถ้าเรายิ่งปฏิบัติแล้วเรายิ่งโดดเดี่ยวแปลว่าเราไปผิดทางอยู่แล้วค่ะ การที่เราเป็นคนตื่นรู้ยิ่งเราปฏิบัติยิ่งเรา ในแนวทางของการตื่นรู้นี่แหละเรายิ่งต้องรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกใบนี้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยิ่งตื่นรู้แล้วยิ่งเหงาเนี่ยเอาเพราะว่ามันมีส่วนที่ไปผิดทางแต่เข้าใจได้มันมีบางครั้งที่อัลฟาก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหมือนกัน สิ่งเหล่านั้นเกิดจากอะไรเกิดจากบางทีพอเราตื่นรู้แล้วเราอาจจะคุยกับบางคนไม่รู้เรื่องคนที่จะพูดสิ่งเหล่านั้นกับเรามันน้อยลงแต่ ยิ่งเราตื่นรู้ยิ่งเราปฏิบัติเรายิ่งจะรู้ว่าเรายิ่งเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้มากเท่านั้นเรายิ่งเข้าใจว่าทำไมเขาถึงฟังเราไม่รู้เรื่องมากเท่านั้น เราจะมาปรับที่ใจเราเรายิ่งอยากจะเป็นเพื่อนเรายิ่งอยากจะส่งพลังงานเรายิ่งอยากจะหาภาษาที่จะคุยกับคนอื่นให้รู้เรื่องมากขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ยิ่งตื่นรู้ยิ่งโดดเดี่ยว แต่ ถ้าหากว่าคุณกำลังท้อแท้กับความโดดเดี่ยวคลิปนี้มีคำตอบคำตอบก็คือ เวลาที่เราโดดเดี่ยวเรากำลังเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ท้อแท้รู้สึกหมดสิ้นกำลัง กำลังเอาพลังงานของเรามาเทียบกับคนที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าไม่ได้ดูถูกว่าใครต่ำกว่าพลังงานที่เขาแบบท้อแท้พลังงานเศรษฐกิจโลกที่ท้อแท้พลังงานของเชื้อโรคเป็นพลังงานในคลื่นที่มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง เวลาที่เราท้อแท้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนพลังงานทุกคนฟังคำว่าไว้เลย ให้เรา เทียบหรือประทับหรือ แนบแล้วกันแนบรีไลน์พลังงานของเรากับสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวคุณ เวลาที่เราท้อแท้มันเกิดจากเราไม่ได้รู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่แต่กลับเชื่อมโยงกับอะไรที่มันแบบ เศรษฐกิจคนไม่รักอุ๊ยเราจะดึงพลังงานขึ้นมาได้ยังไงในเมื่อเราทำไปก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าพ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงเรามาเราไม่ได้รู้ว่าจะสำเร็จเพื่อใครมีนะคนมาพูดกับอัลฟาแบบนี้ห้ามมางองแงแบบนี้เห็นอัลฟาไม่ใช่โค้ชไม่ใช่ครูที่จะโอ๋คุณตลอดเวลานะบอกก่อนห้ามให้ได้ยินว่า คู่ของเรายังไม่ตื่นรู้เลยค่ะบางทีมันก็โดดเดี่ยวไม่ได้แล้วนะ คุณจะเอาพลังงานของเราไปเปรียบเทียบกับคนที่พลังงานที่กำลังอ่อนแอได้ยังไงถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำแสงสว่างเราต้องเปรียบเทียบกับพลังงานของซอสอย่างอัลฟาเนี่ยเปรียบนับ เชื่อมพลังงานกับซอสเชื่อมพลังงานกับศาสดาที่คุณนับถือองค์อัลลอฮ์พระเยซูคริสต์และให้คุณน้อมใจไว้เลยว่า ทั้งซอสทั้งพระแม่ธรณีทั้งพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวราชคุณนับถือใคร องค์ศิวะนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะพระแม่ต่างๆพระแม่ลักษมีทุกคนนะคะ องค์พ่อองค์แม่ที่คุณนับถือศาสดาทุกพระองค์ครูพ่อแม่ครูอาจารย์ เขาเสียสละขนาดไหน ในการที่เขากว่าจะได้ องค์ความรู้มาส่งต่อให้เรา เขาเสียสละอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่ท่านบำเพ็ญยอมเสียสละกระทั่งชีวิตยอมเสียสละทุกอย่างศาสดาที่คุณนับถือเขาใจเขาใหญ่ขนาดไหนที่จะช่วยคนทั้งโลกช่วยเรา ครูอาจารย์ที่เรานับถือแต่ละท่านที่เขาบำเพ็ญมาเขาใช้ความเสียสละใจที่มันใหญ่ขนาด นั่นน่ะคือความยิ่งใหญ่ที่เราควรจะแนบใจกับท่านไม่ใช่แนบใจกับอะไรที่มันพลังงานคลื่นไม่ได้สูง พอเราแนบใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอัลฟาอย่างเงี้ยมาทำคลิปอย่างเงี้ยหรือครูอาจารย์ที่คุณนับถือส่งพลังงานส่งความรู้มาถึงคุณเขาเสียสละขนาดไหน พอเราน้อมใจ rely พลังงานของเรา กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับครูอาจารย์ที่เรานับถือเราจะรู้เลยว่าโหคนเหล่านั้นเขาเสียสละเพื่อโลกใบนี้นะคะหรือเพื่อประเทศเรา หรือเพื่อยกระดับพลังงานยกระดับเศรษฐกิจยกระดับ เรื่องของความเชื่อเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณให้มันสูงขึ้น แต่ละท่านเขาเสียสละขนาดไหน แต่ละคนเขาต้องใจใหญ่ขนาดไหน เราไม่จำเป็นจะต้องทำเพื่อ เนื้อคู่ของเราเท่านั้นลูกของเราเท่านั้นถ้าบางทีเราทำไปแล้วเขาไม่ appreciate ก็จะมางอแงกับอัลฟาอย่างเงี้ยลองนึกดูว่าเราอาจจะทำเพื่อส่งพลังงานให้คนที่เหนือกว่านั้น ส่งพลังงานให้สิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรอกบางคนอาจจะไม่เชื่อว่ามีด้วยซ้ำ ให้โลกใบนี้ให้ธรรมชาติให้จักรวาลเนี่ยส่งให้ท่านทำเป็นกุศลทำ เป็นมหากุศล ทำเพื่อยกระดับพลังงานของเราให้รีไลน์หรือเชื่อมโยงหรือแนบใจไปกับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเราแล้วพลังมันถึงจะเกิดขึ้น สารเคมีในสมองจะเปลี่ยนแล้วใครที่นอนอยู่บ้านไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรท้อแท้ไม่มีใครเห็นคุณค่าพ่อแม่ก็ไม่เคยเลี้ยงเราตั้งแต่เด็กเอาเราไปฝากไว้กับปู่กับย่าเราไม่รู้จะสำเร็จเพื่อใครเนี่ยได้ยินบ่อยมากสามีของเราก็ไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้นลูกของเราก็ไม่ได้ appreciate ขนาดนั้น ช่างเขา เราทำเพื่อสิ่งที่เหนือกว่าโอเคไหมคะหลังจากนี้นะต้องไม่งอแงงองแงงแล้วนะงอแงได้งอแงกับพ่อแป๊บนึงแต่อาจจะโดนดุนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวคุณว่าจริงแล้วอ่ะคุณแค่อยากจะได้ใครสักคนที่รับฟัง อัลฟาขอเป็นคนนั้นก็ได้หรือถ้าคลิปนี้มันดีกับคุณแล้วแชร์ออกไป คุณอาจจะบ่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาระวังท่านบ่นคุณกลับด้วยนะ <laughs> สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่แค่ยกระดับจิตใจเราขึ้นมาฮึกเหิมออกไปสู้ลุกขึ้นมาจากเตียงหาของอร่อยๆกิน และให้รางวัลตนเองด้วยเหนื่อยพักได้แต่อย่าพักแบบเหือดแห้งลุกขึ้นมาเอาพละกำลังทั้งหมดที่มีขึ้นมาแน่ใจกับสิ่งที่มันใหญ่กว่าแล้วออกไปสู้มารายงานผลด้วยนะโดยเฉพาะใครที่อยู่ในคอร์สที่ฟังอยู่มารายงานผลด้วยนะคะอัลฟารอจะฟังข่าวดีจากทุกท่านเป็นเกียรติมากๆที่ได้รู้จักทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีนะ